สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เช้าวันนี้มาพามาชมกับโคมัทสึซีน๊อคนะฮะ BC 24อันนี้ 24 นะ 2400 นะครับก็เปลี่ยนลานสตาร์ทเป็น iStart นะครับ ของ Marten นะครับเพื่อให้มันเล่นง่าย เพราะว่าบางท่านแบบ อยากได้ซีน๊อคเงี้ยที่มันทนๆเงี้ยแต่ว่าลาน BC มันจะเป็นลาน ดึงหนัก ซะส่วนใหญ่นะครับ ลานเบาเขาก็มีนะ แต่ว่ามันเข้ามาน้อย ตัวนี้เลยเปลี่ยนเป็นลานตัว iStart ให้นะครับ ก็ สวยดีนะครับ สวยดี ลานเบารอบจัดน้ำหนักเบา มันน่าจะตรงใจหลาย ๆ ท่านนะครับ อันนี้ก็ ทำให้ใหม่หมดละนะครับ สีด้านหน้านะครับ มือเร่ง 04 ครับหัวเกียร์เดิมๆนะครับ ของแถมตัวนี้ก็จะเป็นบังหญ้า ใบมีดแล้วก็สายสะพายและชุดเครื่องมือนะครับ4รายการนะครับ ตัวนี้นะ สวยๆนะ ติดง่ายด้วยนะ สวิตช์ดับของ รุ่นนี้อยู่ด้านข้างนะครับ หลายหลายท่านหาไม่เจอนะครับอยู่ตรงนี้นะสวิตช์ดับนะ อ่ะพี่หนึ่งลองสตาร์ทดูพี่ ลากออกอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไร นะครับ แว้นเลย เราปรับจูนหน่อย เดี๋ยวเราปรับจูนนิดนึง อันนี้จูนรอบ high นะฮะ ใครแบบอยากให้มันแว้นขึ้น ลองเร่งดูพี่ ดับเครื่องดึงใหม่พี่ เอาหาสวิตช์ดับไม่เจอ ลากออกนะครับ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย โอเค แจ๋วๆเนาะน้ำหนักแค่4โล4โล4โล2 4โล3ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ 3,800 รวมส่งนะครับ เก็บปลายทางเพิ่ม200เพราะว่าทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับ หวังว่าจะถูกใจหลาย ๆ ท่านนะ เครื่องแว้นๆเบาๆ ดึงเบาอีกต่างหากนะครับ นี่ แฮนด์เฮิร์นใส่ให้ใหม่หมดนะครับ หายห่วงเรื่องการใช้งาน โอเค นะครับ ประกันให้ท่าน 100 วัน แล้วก็ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับโคมัทสึซีน๊อค ดึงอีกทีนึง เอาฤกษ์เอาชัย ผู้สูงวัยแม่บ้านนะ สบายเลย นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ จูน high ก็ยังไม่ได้สุดนะครับ ก็พอให้มันติดง่ายก็พอครับ ขอบคุณนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ สวัสดีครับ